โอ้ยความสู้ๆนี้ โอ้เต็มถาดแล้วจ้า
เอาเป็น standard เลย
ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้พามากินบุฟเฟ่ร้านจ้าวเนื้อค่ะ พลอยกินที่สาขาที่โชคชัย4นะคะ แบบไม่บุฟเฟ่เขาก็มีนะคะ เป็น à la carte มีเป็นข้าวราดต่างๆด้วยค่ะ ก็มีเมนูให้เลือกสรรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าสถานการณ์ปกติร้านนี้เขาเปิด 24/7 ก็คือ 24 ชั่วโมงเลยละค่ะ น้ำจิ้มเขามีมาให้เลือก 4 แบบนะคะ ก็เป็นจิ้มแจ่วแนวเกาหลีใส่พริกหน่อย แล้วก็เป็นซีฟู้ด แล้วก็เป็นสุกี้ค่ะ ใครสายเนื้อก็นี่เลยค่ะ เกลือพริกไทยพร้อมเลย แล้วยังมีซุปให้ตักฟรีด้วยนะคะ เติมได้ไม่อั้นเลยละค่ะ เราไปกัน 3 คนค่ะ สั่งมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อันนี้คืออะไร ข้อหมู ข้อหมู เห็ด เห็ด ผัก ผัก แล้วก็เนื้อจ้า กุ้งหอยปูปลา ใส่จ้า หอยต้องสั่งเป็นตัวนะทุกคน ถ้าเขียนหนึ่งก็คือมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ อันนี้เป็นหอยเชลล์กับไข่ปลาหมึก เฮ้
เซตแรกที่สั่งมาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เป็นหมู เป็นเนื้อ เป็นกุ้งค่ะ แล้วก็เป็นพวกหอยนะคะ ห่างหายจากเสียงซูซ่าแบบนี้ในร้านบุฟเฟ่ต์มานานมาก เป็นเดือนๆเลย คิดถึงการกินบุฟเฟ่ต์มากๆเลยค่ะ
โอ้ยความสู้ๆนี้ ใช่ โอ้โห มาเป็นแพเลยนะคะ สันคอจ้า โอ้เต็มถาดแล้วจ้า ให้ดูเนื้อ โอ้สีสวยนะเนี่ย อร่อยไหมเนื้อ ความกุ้งตัวใหญ่นะทุกคน ไม่ใช่กุ้งเล็กๆอ่ะ ดี ชอบ นี่จิ้มซีฟู้ดจ้า โอ้กุ้งสด ดี หอยแมลงภู่จ้า ตัวใหญ่อยู่นะ ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ ไส้จ้า จุ่มแจ่วไปจ้า ไส้ดีไม่เหม็น คอหมูเด้งๆจ้ะ อร่อยคอหมูมัน แบบเด้งๆนิ่มๆกรุบๆด้วยมันๆ
สายเนื้อแบบเอนะคะ การันตีมาแล้วว่าเนื้อร้านนี้ดีค่ะ ถูกใจเอมากๆ ส่วนพลอยนั้นก็กินหมูวนไปค่ะ อร่อยเหมือนกัน
คอนเบคอน
เอาแค่เพิ่มแค่คอหมูย่างกับไข่ปลาหมึกนะ
คลิปนี้ก็ถือว่าเก็บบรรยากาศการกินบุฟเฟ่ต์มาฝากทุกคนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้พลอยไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ